สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงโม Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ ไปค่ะ เราไปฟังกันเลยนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบหก กรกฎาคม ประจำเดือนกันยายนนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง เดือนนี้นะคะ ชีวิตโดยรวมเนี่ยดำเนินไปด้วยความลำบาก เพราะว่าต้องเจอกับอุปสรรคนะคะ ทำเอาคุณเนี่ยต้องเหนื่อยเลยทีเดียว เป็นเดือนที่ชีวิตเนี่ยจะเจอกับบททดสอบเพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความกล้านะคะ แล้วก็ความอดทนนะคะ และความพยายามที่จะสู้จะลุยนะคะ ให้กับการทำงานหรือว่าสิ่งที่เราทำนะคะ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายอย่างที่คุณต้องการนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินชีวิตของคุณในช่วงนี้ก็ต้องเต็มที่กับมันให้มากนะคะ แล้วทุกอย่างมันก็สำเร็จได้ แต่ว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของการงานกันเลยค่ะ การงานนะคะ ช่วงนี้เนี่ยการพูดการติดต่อนะคะ จะนำมาซึ่งความอึดอัดค่ะ ให้คุณต้องลำบากใจ เพราะการไม่ได้ระวังคำพูดที่จะคิดนะคะ หรือว่าไต่ตองให้ดีซะก่อน ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังคำพูดให้มาก คิดให้ดีก่อนที่จะพูดอะไรออกไป ถ้าไม่อยากให้การทำงานของคุณเนี่ยเกิดปัญหา ให้คุณต้องลำบากใจ การใช้คำพูดในการติดต่อหรือการปฏิเสธนะคะ ด้วยความนอบน้อมจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นได้ การมีภาพลักษณ์ที่ดีทั้งในด้านความรู้ความสามารถรอบตัว และบุคลิกที่มั่นใจของคุณจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสดีๆเข้ามานะ ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ หรือหากใครที่ฝึกงานอยู่นะคะ ก็มีโอกาสได้รับข่าวดีที่จะผ่านเกณฑ์ของบริษัทค่ะ การทำงานในเดือนนี้แนะนำว่าอย่ามัวรอคอยนะคะ ให้สิ่งดีๆมันเกิดขึ้น และอย่าเอาแต่อยู่กับตัวเองจนมากเกินไปด้วยนะ จนทำให้คุณเนี่ยต้องรู้สึกหดหู่ แล้วก็หมดกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรๆนะคะ พยายามทำจิตใจให้สดใสอยู่เสมอนะคะ อยู่กับความเป็นจริงอย่างเข้าใจนะ แล้วก็เปิดใจเปิดรับสิ่งใหม่ๆด้วยในช่วงนี้ แล้วการทำงานในเดือนนี้ก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นช่วงที่ต้องให้เวลากับการดูแลธุรกิจ ด้วยความเอาใจใส่อย่างใจจดใจจ่อ เพื่อรอดูผลลัพธ์ที่ออกมา ซึ่งธุรกิจในช่วงนี้นะคะ จะมีความมั่นคงได้นั้นเนี่ย ยังเป็นอะไรที่ดูยังต้องใช้เวลาในการดูแลเอาใจใส่ ด้วยความใกล้ชิดนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องด้วย เป็นเดือนที่ธุรกิจเนี่ยดูจะไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องกังวล ทุกอย่างจะอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลที่ดี ให้ระวังการทำธุรกิจที่มีการลดแลกแจกแถมจนมากเกินไป หรือทำเพื่อช่วยเหลือมากกว่าที่จะมองในเรื่องของธุรกิจเป็นหลักนะคะ ก็จะมีโอกาสทำให้ธุรกิจเนี่ยเกิดปัญหาเกิดความเสียหายขึ้นได้ ยอดขายเดือนนี้นะคะเป็นไปได้ด้วยดีมีเข้ามามากขึ้นทำให้คุณรู้สึกพอใจเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งคุณให้ความใส่ใจที่จะให้เวลากับการดูแลธุรกิจของคุณนะคะ ด้วยความสุขแล้วก็ความรักนะคะ กับสิ่งที่คุณทำด้วยแล้วเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ยอดขายในเดือนนี้นะคะ ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ รายรับช่วงนี้นะคะมีเข้ามามากขึ้น แต่ก็จะหมดไปนะคะ ให้กับการลงทุน หรือการขยับขยายเพื่อเพิ่มจำนวนของสินค้าหรือว่าเพิ่มปริมาณของยอดขายนะคะ ช่วงนี้นะคะดูจะให้ความสนใจนะคะ อยู่กับการศึกษาเรียนรู้สิ่งต่างๆที่คุณชอบหรือว่าที่คุณสนใจ เพื่อหาช่องทางนะคะในการหารายได้ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ยังต้องใช้จ่ายแบบจำกัดอยู่ แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกแย่หรือว่าเป็นกังวลอะไรกับการเงินในช่วงนี้ของคุณนะ แต่ก็ไม่อยากให้ประมาทที่จะดูแลเอาใจใส่การเงินให้ดีๆด้วยความจริงจังนะ ไม่ใช้จ่ายแบบตามใจตัวเอง แต่ให้ควบคุมจัดสรรการใช้จ่ายให้ดีนะคะ อย่างมีระบบ และหากต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาการเงินเข้ามาในช่วงนี้ ก็ให้สู้นะคะ ให้ลุยอย่างเต็มที่ในแบบที่ เอ่อ ไม่ต้องแข่งกับใครอะค่ะ แค่แข่งกับตัวเองเนี่ยพอแล้ว ที่จะไม่ท้อนะคะ เมื่อจะเจอกับปัญหา แล้วการเงินในช่วงนี้ก็จะดีขึ้นค่ะ ในด้านของโชคลาภนะคะ จะได้มาจากคนนอก ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดคุณ แต่ก็ไม่อยากให้จริงจังมากนะคะ เพราะเดือนนี้คุณยังไม่มีโชคเท่าไหร่นะ ถ้าในเรื่องของการทำมาหากินเนี่ยก็ยังมีลุ้นสูงกว่าที่จะได้เงินกลับมาเป็นกอบเป็นกำ แล้วก็เป็นที่น่าพึงพอใจมากกว่าที่ เอ่อ จะเสี่ยงดวงนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ เริ่มจากคนโสดกันก่อนเลยนะ เป็นช่วงที่ดูคุณเนี่ยจะมีความรู้สึกที่อยากจะมีใครสักคนนะคะ ที่ดีพร้อมที่จะ เอ่อ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกถึงความมั่นคงในชีวิตคู่ได้ ในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีโลกส่วนตัวพอสมควรที่จะ เอ่อ อยากจะอยู่ในพื้นที่ในเซฟโซน ในโมเมนต์หรือว่าในช่วงเวลาที่คุณชอบหรือว่าสนใจให้กับบางสิ่งบางอย่างค่อนข้างมากนะ บวกกับ เอ่อ ความต้องการนะคะ ความรักที่จริงจังอะค่ะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ด้วย มากกว่าความรักแบบวัยรุ่น ทำให้ในช่วงนี้เนี่ยคุณยังต้องอยู่แบบโสดๆต่อไปนะ เพราะยังไม่มีใครเข้ามา และถ้ามีเข้ามาก็ยังไม่ใช่คนที่ถูกใจคุณ นอกเสียจากว่าคุณน่ะจะยอมปรับเปลี่ยนตัวเองนะ ให้เข้ากับคนที่เข้ามาด้วยความเต็มใจ ก็มีโอกาสอยู่ที่คุณเนี่ยจะเจอคนที่ถูกใจได้ในช่วงนี้นะ และส่วนคนที่มีคู่นะคะ ความรักเนี่ยเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะโฟกัสไปให้กับความสนใจอยู่กับเป้าหมายหลายสิ่งหลายอย่าง ที่คุณอยากจะทำหรือว่าที่คุณดูสนใจแล้วก็ดูจะมีความตั้งใจนะคะ ที่จะทำมันให้สำเร็จให้ได้ด้วย แต่ด้วยสถานการณ์นะคะในตอนนี้เนี่ยที่ดูจะทำอะไรไม่ค่อยได้มาก บวกกับการถูกจำกัดนะคะ จากคนรักนะคะหลายๆอย่างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยที่เข้ามามีส่วนร่วมนะคะในการตัดสินใจของคุณที่จะทำอะไรต่อมีอะไร ส่งผลให้คุณรู้สึกมีความอึดอัดที่ทำอะไรอะไรเนี่ยได้อย่างเอ่อไม่คล่องตัวเท่าไหร่นักยังต้องรอจังหวะที่ดีก่อนถึงจะได้ทำอย่างเต็มที่อย่างที่ใจคุณเนี่ยต้องการ ระวังนะคะในช่วงนี้เนี่ยความคิดมากหรือว่ามุมมองทัศนคติที่มันขัดแย้งกันหรือว่าไม่ตรงกัน ไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันจะเป็นผลเนี่ยทำให้ความรักของคุณมีโอกาสเกิดปัญหาขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะในเดือนนี้เนี่ยความรักของคุณเนี่ยเท่าที่ดูนะคะ ก็อยากจะเตือนนะคะ เป็นช่วงที่ตัวคุณเองเนี่ยต้องให้ความสำคัญนะคะกับคนรักบ้างที่จะดูแลเอาใจใส่กันนะคะหมั่นพูดคุยปรึกษากัน แล้วก็เลือกที่จะทำความเข้าใจกันนะคะ เมื่อความรักเกิดปัญหา หรือมีเรื่องที่ทำให้ไม่เข้าใจกัน ไม่สบายใจกันนะคะ ก็พยายามหันหน้าพูดคุยกัน เคลียร์ความรู้สึกของกันและกันนะคะ แล้วความรักของคุณในช่วงนี้เนี่ยก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดีอย่างมีความสุขค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ โดยรวมนะคะ ดูแล้วแข็งแรงดีค่ะในเดือนนี้ แต่ก็ไม่ควรที่จะประมาทนะคะ ที่จะใส่ใจดูแลตัวเองนะคะ อยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะปัญหาของโรคโควิดที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้ด้วยแล้วเนี่ย แล้วหากคุณไม่ระวังตัวนะคะ ที่จะจำกัดพื้นที่ให้กับตัวเองนะคะ ที่จะอยู่ในที่ปลอดภัย จะมีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยติดโควิดได้เช่นกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะคะ อาจารย์ก็อยากย้ำเตือนให้ระมัดระวังนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เป็นไปได้เนี่ยห้ามประมาทโดยเด็ดขาดค่ะ
และหากผิดพลาดประการใดนะคะ หรือว่าไม่เป็นที่พอใจกับทุกๆคนเนี่ยอาจารย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ